เราก็มาถึงต้นไม้แล้วนะคะพี่น้องเบิ่งวันนี้ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งอีหยังนี่จ้า มันเกิดจริงๆนะคะพี่น้องแต่ว่ามันดอกบ่ทันใหญ่ค่ะ นิกจะเอาไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังปีใหม่จักอาทิตย์หนึ่ง นิกจะพาพี่น้องมาเก็บนะคะพี่น้องเบิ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 ง นิกสิแพนกล่องสาสาเนาะค่ะ แม่นขึ้นไปเบิดค่ะพี่น้องพุ่น อุ้ย แต่ว่า ย่านแต่คนมาเห็นก่อนมาเก็บก่อนนะพี่น้องมันไม่ใช่ของใครเนาะของตามธรรมชาติไหม ไผมาพ้อก็ต้องเก็บมันว่าพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะมันจุ่มนี่พี่น้อง คิดเบิ่งว่า คันมันบานน่ะ มันสิอยู่สับมันสิหลายส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเพีย กีน้อยๆมันแม่จ้า นี่นะคะ เทิงต้นขึ้นไปพุ่นกับแม่นเด้พี่น้องพุ่น แล้วเน็กสิแพนขึ้นไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่ใหญ่ปีไก่มันเกิดขึ้นไปเบิดจ้ะพุ่น แต่ว่าเราก็จะได้เก็บกันแค่ แถวนี้นะคะพี่น้องเนี่ย แค่นี้ก็กินบ่เบิดแล้วค่ะเนี่ย แมนหมดโอ้ยมันเกิดจริงๆแต่ว่า มันยังดอกน้อยอยู่พี่น้องเดี๋ยวเราจึงมาเก็บกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันใหม่ แต่นี่ก็สิลงคลิปนี่สั้นๆให้เบิ่งกันเด้อค่ะ แล้วสิเฮ็ดอีกเป็นคลิปหนึ่งว่าตอนเฮามาเบิ่งตอนมันบานพอกินแล้วน่ะ <laughs> แหมมันสิยังให้เฮาเก็บบ่เนาะค่ะเนาะ ก็จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะนี่กะ ช่วงนี้ก็เทิงทำงานนำเนาะค่ะเนาะยากนำปากนำท้องล่ะพี่น้อง กะมีเวลากันสิล่ะค่ะมื้อนี้หยุดก็ได้แล่นเข้าป่า พาพี่น้องมาหาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บรรยากาศตอนนี้เก้าโมงกว่าๆนะคะพี่น้องมืดตึ๊ดตื้อนะคะ ข้างทางก็จะมีแต่น้ำแข็ง ต้นไม้ยอดไม้ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งหมดเลย เนี่ยนะคะชีวิตในต่างแดน เก้าโมงแล้วเด้อนี่ยังมืดอื้อตื้อเลยนะคะ ชีวิตชนบทชีวิตบ้านนอกบ้านนอกเบิ่งในเบิ่งในพี่น้องมืดอื้อตื้อ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง Merry Christmas นะคะวันนี้นิก พาพี่น้องมาเปิดคลิปมายาง มาพาหลานมาเดินกับลูกชายเนาะค่ะพาหมามายางเนาะค่ะวันนี้เป็นวันคริสต์มาสของประเทศอังกฤษนะคะวันที่ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมพศสองพัน สองเนาะค่ะเนาะพี่น้องกะมื้อนี้นิกว่าสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนางรมเนาะค่ะก็บ่แน่ใจว่ามันยังจะเหลือให้เราได้เก็บไหมเนาะค่ะ ที่มื้อนั้นนิกอ่ามาแล้วมันบ่ทันได้พอเก็บนิกก็เลยบ่เก็บเนาะค่ะพี่น้องอ่าวันคริสต์มาสนะคะ ส่วนมากคนเขาก็จะอยู่บ้านกัน <laughs> แต่นิกก็คิดนำเห็ดอองลองอองลองพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเข้าป่าซะก่อน ก่อนที่เฮาสิไปกินดินเนอร์หรือว่ากินอาหารกลางวัน อาหารคริสต์มาสของคนอังกฤษเนาะค่ะพุ่นลูกลูกนิกกับมันหลาน <laughs> ก็เดี๋ยวไปถึงที่เก็บเห็ดแล้วนิกสิพาพี่น้องเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะขันมันยั่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> มันยั่งอยู่ค่ะ มันยั่งอยู่ แต่ว่ามันคือทำไม พี่น้องเอ้ยนิกว่าแล้วนิกว่าแล้วนิกว่าเห็ดนิกออกไปเนาะเห็ดนิกออกไปเนาะเห็ดนางรมค่ะพี่น้องจ๋าขอนเก่าขอนเดิมเนาะค่ะ แต่ว่านิกก็ค่าแต่ยากหลายก็บ่ได้มาถ่ายรูปเนาะค่ะเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง งามค่ะบ่ค่ะสะออนบ่สิเฝ้ามันอยู่นี่ซะก่อนจ้ะสิบ่ทันได้เก็บ <laughs> มันออกซุปีแล้วค่ะพี่น้องขอนนี่ งามคักบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเนาะนิกสิเลาะไปเบิ่งอีกก่อนเลาะไปเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องว่ามันออกบ่ทางพุ่นเห็นบ่จ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนหลายจ้ะอ่อนซ้อน มาจ้ะพี่น้องมาที่นี่นิกเก็บให้เบิ่งนะคะพี่น้องเว้ยเบิ่งแหน่ค่ะ อ่อนๆสดๆเลยค่ะ ดอกมันน่ะห่วยๆไปเอาถุงกันดอกพี่น้องนี่พี่น้องอุ้ยสะอ่อนเด้จะสะอ่อนอ่อนๆอัวๆเลยค่ะพี่น้องจ้าอ่อนๆอัวๆเลยนะคะ เก็บค่ะเก็บ เก็บเก็บเก็บเห็นบ่จ้าไปใส่ต้มยำค่ะ ทางนี้ยังดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง โอ้ย มันถืกฝนเสียดายเด้เบิ่งแหน่เห็นบ่คะอ่อนคักจ้ะอ่อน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 คักพี่น้อง โอ้ย เอาไว้ซะก่อนบ่โอ้ย มันอัน มันถืกฝนไหมจ้ะ มันละเป็นอัวๆนะคะเนาะ ดอกนี่เบิ่งเด้อค่ะเพียเปียงเป็นจีดอกน้อยๆเต็มอยู่จ้ะเนี่ย แต่ว่าคันฝนตกดูๆจั่งซี้แล้วก็หิมะลงจั่งซี้ดอกมันก็สิอัวคักจ้ะพี่น้องอัวคัก เบิ่งค่ะ โอ้ยเบิ่งแน่นี่อ่อนซ้อนบ่พี่น้องแม่นเบิดเด้อค่ะนี่ เพิ่น ต่อมัน ดีใจดีใจนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะพี่น้องจ๋า อัน มันก็ยังบ่ทันได้บานปานใดหรือว่ามีคนมาเก็บเอาดอกใหญ่มันแล้วเนาะบัดทีนี้พี่น้อง ใช่แล้วนี่ มีคนมาเก็บเอาแล้วตรงนี้แต่วันนี้ใหญ่บ่ใหญ่นี่ก็สิเก็บเอาโลดล่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวคน เดี๋ยวคนเขาสิเก็บเอาเบิดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดกันเลยนะคะพี่น้องจ๋า เก็บจากข้างล่างถึงข้างบนโอ้ยลายตาบ่เนาะจ้ะนี่เนาะค่ะ ใช่ล่ะ นี่จ้ะอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็นไหมคะ ถุงนี่ไปใส่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มาจ้ะมาเก็บต่อกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิเอาแต่ดอกที่มันบานพอกินเนาะค่ะอย่างนี้จะเอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจังสิมีคนเอาไปแล้วจ้ะนี่ นี่เราก็เอาคือกัน อัน มองนี้นิกไม่เก็บสุปีเนาะค่ะ นี่จ้ะเราก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันไป นี่เนาะค่ะ เว้ย จะอ่อนบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ อ่อนๆเลยจ้ะอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยมึงเนี่ยค่ะแฟนคลับ ไปอย่าว่านิกเด้อจ้ะ อันดอกน้อยๆเจ้าก็เก็บแต่ยายนิกก็สิว่าเนาะมันอัน คันบ่เก็บกะ <laughs> มันสิบ่ได้กินมันน่ะนะคนอื่นสิมาเอาก่อน <laughs> มันบ่ได้อยู่หม่องลีลี่เด้พี่น้อง <laughs> เนี่ย เห็นบ่จ้ะนั่นมือมือนั่นนิกมาน่ะมันดอกนั่นอยู่นี่ข่อยว่าถ้ามาเก็บเที่ยเดียวมีห้อยคนเก็บไปแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นิกต้องเก็บ นิกต้องเก็บมัน อึบ โอ้ยเฮียกับปานนั่นบัดที่นี่ นี่จ้ะ ไล่ตาบ่พี่น้อง อันจุ่มนี่ก็ต้องเอาแต่ว่ามันนี่ก็เหลือไว้หลายอยู่ด้วยจ้ะคุณเหลือไว้หลายอยู่ เขาจังไม่เก็บอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกหม่องนึงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซอน ปีที่แล้วนี่บ่ทันมันเด้พี่น้องปีที่แล้วมันเน่าจ้ะ โอเคค่ะ